มา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอ่อ ตัวนี้เป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ขนุนนะครับ กิ่งพันธุ์ขนุนทองประเสริฐนะครับพอดี ข้างบ้านเขาตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็เลย ขอ ขอกิ่งพันธุ์เข้ามานะครับพอดีคุยกับเพื่อนหลายคนนะครับที่เขาปลูกขนุนทองประเสริฐนะครับถ้า ถ้าเราปลูกเป็นเมล็ดเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับประมาณ สี่ถึงห้าปีนะครับมันถึงจะ ได้เก็บลูก แล้วก็มันจะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเอ่อ มันเป็นเป็นหมันเป็นอะไรต่างๆคือมันจะไม่ออกนะครับแต่ใช้วิธี เพาะชำใช้ใช้วิธีชำกิ่งนะครับเคลือบแน่นนะครับตัวนี้มันจะได้ผลดีกว่านะครับผมก็เลยมา จะลองมาทำเคลือบแน่นดูนะครับ ตอนนี้คือ แช่น้ำยา มอไซค์เยอะขึ้นตอน ตอนนี้มีรีวิวก็มีมอไซค์ครับพอรีวิวปุ๊บมอไซค์วิ่งวนเลย ตอนนี้แช่น้ำยาเร่งรากไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เอา ให้เอาอ่า แช่สัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วก็ เอาออกนะครับ เอาออกแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับ ทิ้งไว้สักครู่ให้มันแห้ง เดี๋ยว ผมเอาออกวางไว้ ใส่ลังวางไว้ เอาออกใส่ลังแล้วก็ ผสมดินปลูกกันนะครับ อ่าอันนี้แช่น้ำยาเสร็จเรียบร้อย ตั้งไว้ ไม่รู้ได้กี่ต้นเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็มาผสมดินปลูกกันครับ แล้วก็ขูด นี่ครับขูดด้านโคนนะครับ ใช้มีดขูดด้านโคนออกขูดเปลือกขูดเฉพาะเปลือกออกนะครับ ขูดเฉพาะเปลือกไม่ต้องขูดเยื่อออกนะครับเอาเฉพาะเปลือก ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ขูดออกประมาณหนึ่งเซนสองเซน ตัวนี้เป็นดินปลูกนะครับผมซื้อมาจาก ข้างบ้านนะ ก็มีห้าหลักดินผสม ใช้แล้วงามทำแล้วรวยโอ้สาธุ <laughs> ก็เป็นก็เป็นดินผสม ดินลงแปลงปลูกหญ้าไม้ยืนต้นพืชสวนครัวนะครับ เพาะพันธุ์เมล็ดทั่วไป อันนี้เป็นดินผสมนะครับตัวแรกเป็นดินผสมแล้วก็ พอดีผมเห็นสามอย่างผมก็เลยซื้อมาสามอย่างเลยไม่รู้ ว่าเขาผสม ไม่รู้ว่าเขาเอ่อชำตอนแรกเขาใส่อะไรมั่งแต่ผมเห็นสามอย่างผมซื้อมาสามอย่างเลย อันนี้ดินใบก้ามปูนะครับอันนี้ดินผสมใบก้ามปู อันนี้ดินผสม เขาไม่บอกนะครับ เขาบอกว่าดินผสมเฉยๆห้าหลังคือดินผสมห้าอย่างแล้วก็ อันนี้ดินผสมใบก้ามปู แล้วก็ ดินผสมมูลไส้เดือนนะครับตอนนี้ผมจะใช้สามอย่างนะครับ สามอย่างแล้วก็ผสมไปเลย อันดับแรกก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับกันเล็บดำนะครับ ทำกับข้าวไม่ต้องใส่ถุงมือครับ ผสมดินใส่ถุงมือ <laughs> ใส่ถุงมือก่อนให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ป้องกันเล็บเข้าดิน เอ้ย ดินเข้าเล็บ เล็บเข้าดิน กับดินเข้าเล็บ สองชั้นสองชั้น สองชั้น ปรากฏว่า ใส่ครั้งเดียวก็พอมั้ง แล้วก็ กระดึงตรงไหน ใช้ถัง ใช้ถังผสมดิน จัดไปก่อนเลย อันนี้เป็นดิน มูลไส้เดือนนะครับไม่ใช่ดินมูลไส้เดือน นี่นะครับ โอ้ มูลไส้เดือนสวย แล้วก็ อันดับต่อไปก็เป็นก้ามปู ดินผสมใบก้ามปู ใบก้ามปูคือใบ ไม่รู้ใบอะไร ใบก้ามปูใบสันฟ้าอันเดียวกันหรือเปล่า ใบก้ามปู อือฮึอันนี้กลิ่นแรงนิดนึง ใบก้ามปูใบเส้นปูใช่เลย อันนี้ดินผสมใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูกับใบช้ำฉาใบซ้ำสานี่ครับ ใบอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ต้นอะไร จำชื่อไม่ได้ อีกถุงนะครับเป็น ดินห้าหลัก ห้าหลัง ห้าหลังใส่ผสมห้าอย่างไม่รู้ใส่ละมั้ง ผมก็ผสมไปเลย เออน่าจะผสมทีละครึ่งถุง มันจะได้ไม่เยอะนะครับผสมทีละครึ่งถุง ผสมทีละครึ่งถุงมันก็ พอดี นี้มันเยอะไปหน่อย เรียบร้อย หลังจากที่เราผสมดินเสร็จนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ดินสามอย่างเลย แล้วเราก็ไปหา ทำอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มี นะครับ ถ้วยน้ำดื่มนะครับอันนี้ถ้วยน้ำดื่มผมซื้อแบบบางแบบเล็กมาเลยนะครับ อย่างบางอย่างถูกมา ประมาณสิบกว่าบาท เอ้ยไม่ใช่ ซื้อมาสองอัน กับ ถุงนะครับ แล้วก็มี ยาง แล้วก็มีถุงเบอร์ หกคูณสิบเอ็ดนะครับสามอย่าง แปดสิบกว่าบาทไม่รู้ตกละกี่บาท นี่นะครับอุปกรณ์วันนี้ โอเคเราก็มาแพ็ค ลองดูก่อน ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เต็มแก้วไปเลย แล้วก็เพราะว่าแก้วมันเล็ก ก็แบบประหยัดต้นทุนนะครับแก้วเล็กซื้อแก้วเล็กมา ใส่เต็มแก้วไปเลยแล้วก็ แต่ผมจะทำให้ดูก่อนตัวหนึ่งครับ แล้วก็เสียบลงไป เขาบอกว่าให้เสียบประมาณ นะครับหนึ่งส่วนสามนะครับก็ประมาณนี้ หนึ่งส่วนสามของแก้วนะครับ เสียบ ก่อน ก่อนที่เราจะแช่น้ำยานะครับ ก่อนที่เราจะแช่น้ำยาตัวไหนเป็นกิ่งพันธุ์ ก่อนที่เราจะแช่น้ำยานะครับแล้วก็ประมาณประมาณนี้นะครับ ขูดเปลือกออก ขูดเปลือกออกประมาณประมาณสองเซนนี่นะครับประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้อุ้ยถุงมันเล็กไปหรือเปล่า ซื้อถุงมาไม่ได้ดูนะครับกะไม่ถูก นี่ครับ เราก็ใช้ ใช้ถุงคลุม ข้างในประมาณนี้แหละ ตอนคลุมนี่ก็ คลุมตรงตูดเลยนะครับ คลุมตรงตูดเลยแล้วก็ใช้ยาง มัด ใช้ยางมัดไปเลย ทั้งตูดเลย นะครับ ทีนี้ถ้ามัน ชนนะครับ เราก็แค่ ดึงมันขึ้นมาปื๊บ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  ลูดยางลงไป โอเค เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องอันนี้ผมทำให้ดูตัวอย่างเฉยครับก็คือใส่น้ำไปด้วยนะครับใส่น้ำสักประมาณ หนึ่งเป๊กนะครับหยอดน้ำหนึ่งเป๊กแล้วก็คลุมพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราใส่น้ำเข้าไปนะครับแก้วละหนึ่งเป๊ก น้ำเปล่านะครับแก้วละหนึ่งเป๊ก แล้วก็อัด อัดไม่ต้องแน่นมากนะครับอัดประมาณคือให้เขา ตั้งได้ไม่ล้มนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ตัวนี้น่าจะได้ประมาณ ก็ได้ประมาณแก้วมีร้อยใบนะครับถุงแก้วถุงแพ็คละ แพ็คละห้าสิบใบ ซื้อมาสองแพ็คนะครับ ก็น่าจะประมาณร้อย ร้อยกว่า อันนี้คือผมใช้ ผมใช้กิ่งอ่อน กิ่งอ่อนกิ่งปานกลางกิ่งแก่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทดลองไปในตัวด้วยนะครับว่า กิ่งประมาณไหนมันถึงจะ เหมาะสมกับการทำเคลือบแน่นนะครับ ถ้ามันติดทั้งหมดก็ โอเคดีไป แต่ถ้ามันติดไม่ทั้งหมดเราก็ครั้งต่อไปเราจะได้ รู้นะครับว่า เราควรจะใช้กิ่งประมาณไหนนะครับ รายการต่อไปก็เป็นรายการคุมด้วย ถุงพลาสติกนะครับ พอดีผมรู้สึกว่า ผมจะซื้อถุงมาเล็กไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรก็ อันไหนยาวก็ตัดออกนะครับ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ นี่คลุมถุงนะครับ คลุมถุงให้เรียบร้อยสวยงาม ก็ ทั้งหมด นับได้ หนึ่งร้อยต้นพอดีพอดีนะครับ ดึงดึงขึ้นมาหน่อย นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งชิ้น เสร็จเรียบร้อยพอดีนะครับสำหรับ กิ่งพันธุ์ขนุนทองประเสริฐนะครับ ควบแน่น ใช้วิธีควบแน่นนะครับ ไม่รู้จะได้ผลเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมก็ เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ก็ทั้งหมด ลงทุนไปประมาณ สองร้อยบาท นะครับเพราะว่ากิ่งพันธุ์ข้างบ้านเขา ตัดแต่งกิ่งก็ไปขอเข้ามานะครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อดินปลูกสามถุงเอ้ยซื้อดินปลูกหกถุง ก็หมด หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับแล้วก็ถุงพลาสติกยาง กับ แก้ว นะครับ แก้วก็ร้อยใบแพ็คละห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ได้ร้อยต้นพอดีพอดีนะครับ ก็หมดไปแปดสิบเก้าบาทเก้าสิบ แปดสิบเก้าอีกสองบาทเก้าสิบ ก็เป็นตีตัวเลขกลมๆไป สองร้อยบาทพอดีนะครับลงทุนไปสองร้อยบาทกิ่งพันธุ์ได้มาฟรี นะครับแล้วก็ลองทำ ควบแน่นดู วันนี้วันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบ สามนะครับ มิถุนายน นะครับ เราจะเปิดถุงอีกทีก็หกสิบวันนะครับในตำราเขาบอกว่า ให้เคลือบไว้ควบแน่นไว้หกสิบวันนะครับ ก็ มิถุนากรกฎาสิงหานะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับ เราค่อยมาเปิดดูถุงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงหกสิบวัน แต่ภายในระยะเวลาต่างๆที่ ก็จะถึงกำหนดนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ